สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกะลามะพร้าวทิ้งแล้วแบบนี้เมื่อจับมาแปลงโฉมใหม่ให้กลายมาเป็นโคมไฟที่ดูหรูหรา ก็สามารถดึงดูดใจผู้ที่ชื่นชอบในการตกแต่งบ้านด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติได้ไม่น้อยเลยนะคะ
วางเป็นลักษณะนี้ได้
คุณกนกวรรณผู้แทนธุรกิจของเราที่จังหวัดพัทลุงบอกว่า
จะมี ค่ะยุ่ยอยู่อย่างนี้นะคะ
เพื่อหลีกหนีจากสินค้ากะลามะพร้าวที่มีมากจนล้นตลาดและยังเป็นการสืบสานงานศิลปะกะลามะพร้าวที่ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ให้เป็นงานศิลปะร่วมสมัย
มีทั้งปุ่มมีทั้งบานอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ ที่เราสวยนะมีจุดเด่นอะไรอีกคะ ค่ะจุดเด่น
เธอจึงคิดแปลงโฉมให้กะลามะพร้าวจากของใช้ในครัวเรือนมาทำเป็นของตกแต่งบ้าน โดยเน้นทำเป็นโคมไฟแบบต่างๆ ซึ่งเธอบอกว่าหลังจากที่ได้คิดเปลี่ยนจากเดิม ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้ามากขึ้นทั้งในและต่างประเทศค่ะ พี่ก้อยคะ นอกจากโคมไฟของพี่ก้อยจะดูสวยแล้วมีจุดเด่นอะไรอีกคะ
ค่ะจุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งนะคะก็คือคืออยู่กับการเจาะลายเนี่ยค่ะ
อืม
จะถ้าเราสังเกตนะคะลายจะค่อนข้างที่จะละเอียดมากเวลาเราเปิดปิดไฟเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ลายจะส่องออกมาที่ตัวโคมไฟค่ะคุณแอนลองสังเกตดูนะคะ
อืม ค่ะละเอียด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอยู่ที่การสามารถถอดประกอบได้นะคะน้องแอนดูเวลาเราแพ็คเนี่ยสามารถที่จะแพ็คได้สะดวกนะคะง่ายต่อการขนส่งค่ะ
อืม อืม ค่ะ ไม่แตกหักง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สังเกตเห็นว่ามีลายเป็นดอกไม้ด้วย ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะชุดนี้
ค่ะดอกไม้อันนี้นะคะเราได้แรงบันดาลใจจากสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงค่ะเพราะว่าจังหวัดพัทลุงมีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังก็คือทะเลน้อยนะคะเป็นทะเลล้านบัวดังนั้นเนี่ยพี่ก้อยก็เลยอยากที่จะทำอะไรออกมาให้สื่อถึงจังหวัดของตัวเองนะคะ
ค่ะ พี่ก้อยคะ แล้วอย่างที่พี่ก้อยบอกค่ะว่าแต่ก่อนพี่ก้อยทำของชิ้นเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้โคมไฟชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าเปลี่ยนไปไหมคะ
ณปัจจุบันนี้เราได้กลุ่มลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นก็คือได้ลูกค้ากลุ่มโรงแรมนะคะกลุ่มสปา
และพี่ก้อยตั้งใจจะพัฒนาต่อยังไงคะเพื่อเป็นการหนีคู่แข่งของเราอะค่ะ
ค่ะพี่ก้อยก็ยังที่จะเน้นในส่วนของความเป็นละเอียดอ่อนช้อยนะคะที่ยังคงความเป็นอัตลักษณ์ของใต้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าในส่วนที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือขนาดของโคมไฟอะค่ะเราอยากจะทำขนาดของโคมไฟที่มันใหญ่ขึ้นเพื่อตอบรับกับกลุ่มลูกค้าแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือยังเน้นในเรื่องของการถอดประกอบอยู่เพราะว่าง่ายต้องการที่ง่ายต่อการขนส่ง
ค่ะ อืม ค่ะ และเมื่อผลิตภัณฑ์โคมไฟจากกะลามะพร้าวของเธอได้ไปเปิดตัวที่ตลาดต่างประเทศ ผลตอบรับก็ดีเกินคาดค่ะ เธอก็เลยมีแผนในการทำตลาดส่งออกในเร็วๆนี้ค่ะ และรายการเพื่อนคู่คิดก็ต้องขอเอาใจช่วยเธอด้วยนะคะ และเช่นเคยข้อมูลดีๆแบบนี้สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงค์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ